โอ้โห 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 สัญลักษณ์วายสวยๆไหลต่อ สวยงามดอกนี้ หนึ่งพันสี่สิบ บาทไหลต่อพี่จ๋า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะสองดอกจัดไปนะ โอ้โห เป็นเหมือนรอบเมื่อกี้เลยหมัดต่อหมัดนะพี่นะ เงินเหลือประมาณสอง สองสามร้อยนี่แหละ จะลด bet ละ แต่ว่ายังแตกอยู่ ถือว่าโชคช่วยอยู่นะ โชคยังช่วยอยู่อ่ะเงินรางวัล mega กันแล้วค่ะ ขึ้นมาเป็น super mega นะคะ บวกมาเท่าไหร่เอ่ย สองพันแล้ว เห็นเลขสองแวบๆนะพี่นะ อ่ะสวยงามค่ะ สามพันสี่สิบ บาท ไม่มีสตังค์เหมือนเดิมนะพี่นะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัดพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V หนึ่งกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่าหลังจากหายหน้าหายตากันไปนะพี่ๆนะ ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างคะมีเกมไหนปัวเกมไหนปังคอมเมนต์บอกน้องมิวมิวกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่าสำหรับวันนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยกำนันสาวนะพี่ๆนะ บางคนเรียกกำนันสาว บางคนเรียกอะไรนะคาวบอยสาวนะพี่จ๋าแล้วแต่สะดวกจะเรียกเลยวันนี้จัดทุนมาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ มาดูกันสิว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะพี่จ๋ากับน้องกำนันสาวกำนันใจนะพี่นะมาขออนุญาตใส่ bet หนึ่งบาทล้างเกลือสักสิบรอบกันก่อนเลยแล้วกันนะคะขออนุญาตยังไม่เปิดเทอร์โบนะพี่นะเป็นปล่อยจอยก่อนเป็น feel ปล่อยจอยก่อนนะพี่จ๋าคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อเพลินของ เอฟ ซี น้องมิวมิวเท่านั้นนะคะคนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่แนะนำไม่ทำตามนะพี่หนานะแม่นาเออ อามาล้างเกลือเป็นยังไงกันบ้างนะยังไม่มีดอก <laughs> ยังไม่เห็นเลยอาทองนี้สวยงามค่ะน้องเอสัญลักษณ์วายลงสองตัวสวยๆคูณสองจ้ะแม่จ๋าอาสวยงามนะพี่นะสวยงามเอาคิวมาไหลต่อกันรัวๆเลยนะจ๊ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับล้างเกลือของเรานะพี่นะโอ้โหเสียงดังเกินขออนุญาตลดเสียงนิดนึงล้างเกลือของเราโอ้โห ถือว่าโอเคเลยกำไรบวกมานะคะเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเราบวกมายี่สิบบาทแปดสิบสตางค์นะพี่นะขออนุญาตไหลต่อกันที่เคด้วยจ้ะปะมา bet หนึ่งบาทล้างเกลือของเรายังเหลืออีกสองรอบเลยนะพี่จ๋าโอ้โหวันนี้เปิดประเดิมมาได้สวยงามนะสัญลักษณ์วายลงรัวๆแล้วก็มี free game มาด้วยนะพี่นะเออมาล่อตาล่อใจนะช่วงนี้เกมไหนปัวเกมไหนปังคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเดี๋ยวไปจัดเลยดีกว่านะหลังจากที่ห่างหายกันไปค่อนข้างนานนะพี่นะมาขออนุญาตขยับเป็น bet ห้าบาทเลยแล้วกันนะคะสำหรับกำนันสาวของเรานะจ๊ะสามสิบรอบนะคะ auto แล้วก็รอบนี้ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะคะสำหรับ bet ห้าบาทของเรานะมาดูกันซิ bet ห้าบาทของเราจะทำกำไรได้หรือเปล่าพี่จ๋าเคด้วยสวยๆดอกนี้สัญลักษณ์วายมาสวยๆสองตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้โหไหลกันยาวๆจ้ะเรามาต่ออีกสองร้อยสี่สิบบาทเลยพี่จ๋าเอออย่าบอกใครนะเงินรางวัลก้อนโตก้อนที่สองของเรานะรอบนี้ขึ้นมาหลักร้อยนะคะรอบแรกยี่สิบบาทนะพี่จ๋าเงินรางวัลก้อนโต super เอ้ยยังไม่ super mega สิวางวัน mega กันอยู่เลยนะพี่จ๋าอ่ะเงินรางวัล super mega กันแล้วค่ะเออสวยงามจ้ะวันนี้สวยๆเลยเนาะ อ่ะบวกมาที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะเออไม่ขี้ไร้ขี้เหร่นะพี่จ๋าไปลุยกันต่อเลยค่ะกับ bet ห้าบาทอีกยี่สิบกว่ารอบนะมาปล่อยไหลรัวๆปล่อยจอยกันก่อนเดี๋ยวจะขยับ bet ขึ้นมาเลยแล้วกันนะคะสวยงามน้องคิวของเรานะเออกำนันสาวไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะแม่นะแล้วแต่คนเรียกนะเออวันนี้จะทุนมาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะพี่พี่จ๋าสำหรับพี่พี่ท่านไหนอยากจะให้เล่นเกมอะไรอุ้ยสัญลักษณ์วายมาสามตัวไม่แตกป๊าดมาสามตัวไม่แตกมาทำไม มาให้รู้ว่ามีหรือเปล่านะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะให้น้องเล่นเกมอะไรให้ดูให้ชมสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะเกมใหม่เกมเก่าขอมาได้เลยจ้ะพี่จ๋าสัญลักษณ์ วาย ลงไม่แตกเหมือนเดิมอ่ะ วาย ลงสองตัวดอกนี้ยังไม่มาค่ะ free game มาอีกสองตัวไม่แพ้กันนะพี่ๆนะ เอออะ วาย มาสองตัวไม่แตกโอ้โหรอบหลังๆมาสัญลักษณ์ วาย เริ่มไม่แตกแล้วว่ะพี่จ๋ามาอีกหนึ่งรอบที่เหลือขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะจ๊ะไป ไหนดูซิมี bet เท่าไหร่กันบ้าง เอ้า bet ยี่สิบเลยเหรอเกินปุยเนาะมาขออนุญาตใส่ bet ยี่สิบบาทกันต่อเลยแล้วกันนะคะพี่จ๋าขยับมาสามเท่าเลยจ้ะแม่จากห้าบาทเนาะเป็นยี่สิบบาทเนาะสามสี่เท่านะแม่นะอ่ะเล่ามานะดูกันซิ bet ยี่สิบบาทจะทำเรื่องหรือเปล่านะหรือว่าจะได้โชคพี่พี่จ๋า อ่าร้านเล่ามานะน้องเล่าน้องใจของเราก็ยังมาอยู่คำสร้อยคำใดเอ่ยต้องมานะอ่ะคิวสวยๆจ้ะ อ่ามาเคด้วยมายังไงบวกมายี่สิบแปดบาทจ้ะสัญลักษณ์ วาย ลงสองตัวเมื่อกี้ไม่แตกเหมือนเดิมนะพี่นะมาต้องเบรกแล้วแหละเริ่มมาหรือเปล่า bet ยี่สิบบาทเริ่ม วายมาสวยๆดอกนี้สวยงามค่ะสามสิบบาทสัญลักษณ์ วาย พร้อม พร้อม free game ไม่มานะพี่จ๋า สวยงามดอกนี้สองร้อยสี่สิบบาทเคด้วยไหลต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เออสัญลักษณ์ วาย ดอกนี้หกร้อยสี่สิบบาทเลยพี่จ๋าอะเงินรางวัลก้อนโตของเรานะเกือบไปแล้ว หมัดต่อหมัดนะขออนุญาตแลกหมัดนะเกือบไปแล้วพี่จ๋าอะเงินรางวัล mega กันแล้วนะคะเมื่อกี้เหลือสองร้อยสุดท้ายกำลังจะกดเบรกแล้วกำลังจะกดเบรกลด bet แล้วจ้ะ อ่ะเงินรางวัล super mega บวกมา หนึ่งพันยี่สิบหก บาทไม่มีสตังค์เหมือนเดิมจ้ะเวลาเล่นรบกวนมีสติกันด้วยนะพี่จ๋ามาขออนุญาตใส่ bet ยี่สิบบาทกันต่อเลยนะคะเริ่มมาแล้วสำหรับคาร์บอยสาวของเราเต็มกราฟดอกเมื่อกี้สวยๆจ้ะ เต็มกราฟสวยๆแต่ว่ารางวัลค่อนข้างน้อยนิดนึง บวกมาสิบห้าบาทแม่จ๋าให้ตายเถอะอ่ะสัญลักษณ์ วาย ลงไม่แตกเหมือนเดิมจ้ะ วายลงก็ไม่แตกมาทำไมอ่ะน้องเอของเรานะมาแล้วมาแล้วเอ้าหมวกมาอีกดอกนี้สิบบาทจ้ะ อามาน้องขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าขึ้นหลักพันแล้วมาขออนุญาตใส่ bet สี่สิบบาทไหลต่อเลยแล้วกันนะคะมาไปลุยกันเลยสามสิบรอบ auto แล้วก็เทอร์โบกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับน้องกำนันสาวหรือว่า คาร์บอยสาวนะพี่นาแล้วแต่จะเรียกตามสบายอ่ะ bet สี่สิบบาทเป็นไงล่ะ เริ่มเงียบหรือเปล่าสัญลักษณ์ วาย มายังไม่แตกเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่พี่จ๋าอะคาร์บอยคาร์บอยผู้ชายมาบวกดอกนี้แปดสิบบาท free game มาสองรอบนะคะเกมนี้ free game น่าจะสี่ตัวนะถ้าจำไม่ผิดถูกต้องนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเกมนี้ free game มาสี่ตัวนะจ๊ะพี่จ๋าช่วยกันลุ้นหน่อยนะอ่ะก้อนทองทองช่วยกันลุ้นนะพี่นะอ่ะ bet สี่สิบบาทเป็นยังไงรู้สึกว่าจะเงียบใช่ปะจะเงียบเหงาอาการอยู่นะฟื้นไหมไม่ฟื้นใช่ไหมอ่ะมาขออนุญาตลด bet เลยแล้วกันนะอันนี้ไงเริ่มไหลแล้วค่ะสวยงามมาเคด้วยยังไม่มานะ จะลด bet แล้วนะพี่จ๋าเนื่องจากว่าไม่ไหวแล้ว โอ้โห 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 สัญลักษณ์วายสวยๆไหลต่อ สวยงามดอกนี้ หนึ่งพันสี่สิบ บาทไหลต่อพี่จ๋า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สองดอกจัดไปนะ โอ้โห เป็นเหมือนรอบเมื่อกี้เลยหมัดต่อหมัดนะพี่นะ เงินเหลือประมาณสอง สองสามร้อยนี่แหละ จะลดเบ็ดแหละ แต่ว่ายังแตกอยู่ ถือว่าโชคช่วยอยู่นะ โชคยังช่วยอยู่ อ่ะเงินรางวัล mega กันแล้วค่ะ ขึ้นมาเป็น super mega นะคะ บวกมาเท่าไหร่เอ่ย สองพันแล้ว เห็นเลขสองแวบๆนะพี่นะ อ่ะสวยงามค่ะ สามพันสี่สิบ บาท ไม่มีสตังค์เหมือนเดิมนะพี่นะรบกวนเล่นแล้วมีสติด้วยนะ โอเคสำหรับ bet สี่สิบ บาทของเรามาแตกตอนช่วงท้ายๆจริงๆเหลือสองรอบที่เหลือนะ โอ้โห แตกหนักมากดอกเมื่อกี้ สามพัน บาทถือว่าเอาเรื่องจัดเลยค่ะสำหรับกำนันสาวของเรามา มามาวัดดวงกันด้วยการซื้อ free game กันดีกว่ามา สี่สิบ บาทเท่าไหร่ สามพัน บาทพี่จ๋าไป วัดดวงโดยการซื้อ free game สามพัน บาทพี่จ๋าการหมุนแค่สิบรอบเท่านั้น วัดดวงของแท้นะ ต้องทอรอเท่านั้นนะพี่จ๋าไปไปลุยกันเลยค่ะ ดอกนี้คูณแปดนะคะ ตัวคูณไม่ลดลงนะคะสำหรับการ ซื้อ free game แบบนี้ตัวคูณจะไม่ลดนะคะ การเข้า free game ก็ไม่ลดเหมือนกันนะพี่จ๋าโอ้โหเจ็ดรอบที่เหลือเป็นไงล่ะ วัดดวงของแท้สวยงามดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบสี่บาทวายมาสองตัว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทจ้ะอ่ะถือว่าได้ทุนคืนแหละได้ทุนคืนแล้วพี่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตดอกนี้เหลืออีกหกรอบที่เหลือนะคะ สวยงามค่ะ อ่ะเมกากันแล้วเด้อเออ ให้มันได้อย่างนี้สิลูกแม่ใช่ปะอ่ะบวกมาที่ที่เท่าไหร่เอ่ย ป๋าสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทไม่มีสตังค์เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นการซื้อ free game สามพัน บาทพี่จ๋าขาดทุนในหกร้อยบาทกับอีกห้ารอบที่เหลือจะไม่ได้เลยเหรอได้สิอะดอกนี้บอกมาหนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ สัญลักษณ์วายไหลลงรัวๆให้หน่อยมา ขอสัญลักษณ์วายลงรัวๆให้หน่อยมา อ่ะเริ่มเงียบแล้วรู้สึกว่าจะขาดทุน ขาดทุนนะพี่ๆนะเอาไปเอามา เออ ขาดทุนจ้ะอ่ะเงินรางวัลรวมนะคะ ซื้อไป สามพัน บาทพี่จ๋าบวกมา สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาทขาดทุนประมาณ สามร้อยกว่าบาทอ่ะไม่เป็นไรนะคะ อ่ะเป็นไงกันบ้างคะวันนี้สนุกสนานกันเนาะพี่จ๋าพามาเล่นกำนันสาวนะ หรือว่าคาวบอยสาวค่ะ วันนี้จัดทุนมาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นบวกมา สองพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทโอ้โหกำไร สองพัน กว่าบาทเลยแล้วกันนะ สวยงามค่ะสำหรับกำนันสาวของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวกันด้วยนะคะ อยากเล่นอยากให้เล่นเกมอะไรขอกันเข้ามาได้เลยแล้วกันนะจ๊ะพี่พี่จ๋า เอาวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันจ้าบ๊ายบาย